เฌอบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะช่องเฌอบ็ทฟันนี่วันนี้เราจะมาซื้อขนมที่เซเว่น
FC เบื่อแล้วมั้ง อันนี้แม่อุ้ยยังไม่ได้บอกเลยนะแม่อุ้ยจะให้งบเท่าไหร่
เท่าไหร่เท่าไหร่
แม่อุ้ยยังไม่ได้อนุญาตให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทซื้ออะไรเลยนะ
เดี๋ยวจะเอานี้อ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
Okay.
มันคืออะไรอ่ะ
เอาไปแบบนี้ก็ได้
ที่บ้านมี มันมีช็อกโกแลตด้วย
นี่ได้ นี่ได้ ไม่เอา
อร่อยมากเลยนะ
มันไม่ใช่มันไม่โลแบบนั้น
เพราะมันเป็นมันไม่รู้แบบไหน
แบบนี้ที่มันปิ้งมามันกินได้
มามาไม่ปิ้งให้นะ
เอามาปิ้งเลย
ไม่ได้ มันอันตราย
ทำไมก็เปิดแก๊สขึ้นแล้วก็เอาอันนี้
ได้ค่ะ มันอันตรายค่ะ
โอ้
เด็กไม่ควรทำนะคะ แล้วทำไงอ่ะ เอาอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
เอา ถ้าใช่เอาอีกก็เอาสองลูก
โอ้ เรื่องอะไรอะคะ อันนั้นเท่าไหร่คะ
แต่ไปดูก่อน
กินแบบว่าไม่ต้องปิ้งไม่ต้องย่างได้ไหมอะ ฮะ
ไม่อร่อยนะดูว่ามันเป็นแบบ
เคยกินแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่เหมือนไม่เคยกินแบบย่าง
แล้วใครจะย่างให้
ออมเล็ต
เธอทำเองไม่เป็น
ลูกเคยทำ
ใครให้เธอทำ
ลูกเคยทำ
ใครทำให้ลูกคะ
ก็จำมันไม่โลกแคร์แบร์ไม่ได้ไหม
จำได้
ถ้าจำได้เขาก็กินอย่างไรอ่ะ
แล้วไง
ไม่อยาก
ไม่ อันนั้นมันนานมาแล้วไงลูก
ไปนานนะ
เธอจะทำอะไรโดยพลการไม่ได้อยู่เธอไปจุดไฟอะไรไม่ได้นะออมเล็ต มันไม่ได้นะคะ เธอต้องขอร้องพ่อกับแม่ค่ะ
ล้างนะคะ
เธอต้องพูดกับพ่อกับแม่ดีๆค่ะ ถ้าเธอพูดกับพ่อกับแม่ไม่ดี พ่อกับแม่ก็ไม่ทำให้เธอค่ะ
มาม่าคะปิ้งให้ลูกได้ไหม
แม่ค่ะ
ล้างนะคะ
ปิ้งอะไรคะ
ปิ้งมัดในโลก
แล้วไงต่อ
แล้วก็กินแบบปิ้งเพราะว่าสมมติมันปิ้งแล้วมันก็สามารถดึงออกแล้วก็กินได้เลย
มันดำปีเลยมันไหม้เลยนะ มันสามารถเกิดก่อมะเร็งได้เลยนะ
ก็แค่นี้เองไงแค่นี้
มันทำให้เกิดมะเร็งได้เลยนะ
แต่เราอยากกินแค่นิดเดียวเนี่ยแค่นี้
เป็นมะเร็ง
ทำยังไง ทำยังไง
อย่างเงี้ย
เออ เป็นมะเร็งได้เลยนะ เนี่ยน้องยังบอกเลยออมเล็ตไม่รู้จักมะเร็งเหรอ
รู้จัก
รู้จักแต่มายิง รู้จักมายิงไหม
รู้
มันคืออะไร
ไม่คิด
ฮะ
อันนี้
อะไร
ไม่คิดไม่แยกแยะไม่นู่นนี่นั่นอ่ะ
โอเค จบ โอเค ออมเล็ตซื้อไป เท่าไหร่คะ ราคา ขอดูราคาหน่อยค่ะออมเล็ต
ไปบอกพี่
ฮะ อยู่ไหน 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 ตาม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  ตาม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  ไหนอะ ไหนอะ
พี่คะนี่กี่บาท
อ้าวออมเล็ตหยิบมาจากตรงไหนก่อน
มันมาจากตรงนั้นแต่มันยังไม่
35 บาท เธอกินขนมได้เป็นเดือนเลยนะออมเล็ต ฮะ35 บาทเลยนะ
เอา35 บาทรู้ได้ยังไป40 บาท
แล้วไงแล้วพรุ่งนี้เธอเอาไป5 บาท
โอเค
โอเคนะ พูดเองนะ
มาต้องปิ้งให้ลูก
โอเคเธอเอาไป5 บาทโอเคเดี๋ยวฉันให้เลยขึ้นรถปุ๊บฉันให้เธอ5 บาทเลยแล้วคุณเฌอเบ็ทเอาอะไรคะคุณเฌอเบ็ท
เปลี่ยนก็เปลี่ยน
อ้าวทำไมเปลี่ยนน่ะ
ครั้งเดียวไง
เอา5 บาทไม่เอาหรอ เอาดูคนใจโลเลดิ
ไม่ได้กินข้าวโรงเรียน
ฮะ อ่ะเฌอเบ็ทเอาอะไรคะเมื่อกี้อยู่ไหนคะที่เธอเลือกอะค่ะ คุณเลือกอันไหนคะเมื่อกี้ แม่อุ้มเป็นคนใจร้ายเลยเนาะเฌอเบ็ทคะกรุณาอย่านั่งกับพื้นค่ะขอร้อง
ผมจะเอา 25 บาท
please อ่ะดูราคาให้น้องหน่อยเท่าไหร่คะ
35
อุ้ยทำไมแต่ละคนแบบเลือกอะไรแต่แพงๆทั้งนั้นเลยอะ
เอา 25 บาท25 บาท
อุ้ยไร้สาระออมเล็ต
โอ้พูดอย่างนี้อีกแล้ว
<laughs>
พูดไป10 ครั้งแล้ว
เอาก็
ย้อนดูคลิปเลย
จริงเหรอ
โอ้
มันไร้สาระลูก อะไรที่มันมีประโยชน์บ้างไหมสักวันหนึ่งอะค่ะ ทุกคนค่ะ
น้องคอยซื้อแบบมีประโยชน์แต่มันแพงว่าไม่เอาแพงไป
อ่ะเช่นอะไรเช่นอะไร
ก็ไอแบบ
ใช่อันนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เอาไงคะ
ไอพวกอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้
พวกอะไรอะคะ เช่นอะไรคะ
จำไม่ได้ไม่รู้
อ่ะแล้วพรุ่งนี้เช้าจะกินอะไรคะ
12 บาท
อะไรก็ได้
12 บาทเธอกิน12 บาทเลยเหรอโอเค12 บาทก็ได้จัดไป ออมเล็ตอะไรคะ
12 อันน่ะ19 บาท
ออมเล็ตอีกอันไหมจบ
ไม่กิน หนูไม่ชอบกินเปรี้ยว
แน่ใจนะอย่ากินมะนาวให้เห็นนะ
โอ้ไม่เคยกินมะนาวมีแต่น้องอ่ะ คนเดียว
เออทำไมน้องชอบกินมะนาวไหนบอกแม่อุ้หน่อย
แต่หนูมันแบบเปรี้ยวจี๊ดแต่ก็อร่อยมากแล้วแบบนี้
โอ้ขนาดถึงว่าเฌอเบ็ทอ้วนเพราะว่ากินมะนาวมากใช่ไหมออมเล็ต
เปรี้ยว ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่หนูกินไก่ย่างเยอะ
ไก่ย่างอะไรออมเล็ต
ไม่ใช่ไปแกะเลยเหรอ
แกะได้ไงลูกยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
หนูกิน ไก่ย่าง ภูเขาเยอะ
อ่ะลุกเร็วๆค่ะลุกเร็วๆแม่อุจะถ่ายคลิปค่ะทุกคน
ตอนนั้นน้อง
สรุปออมเล็ตเอาอะไรคะ
ตามหาป๊าก็ไม่ซื้อให้เนี่ยที่น้องซื้อน้องได้สีม่วงแล้วป๊าแล้วลูกไม่ได้กินหรอเราไม่ซื้อจะไม่
อ่ะลองให้โชว์หน่อยลองให้โชว์หน่อย เย้ ลองให้ปลอมๆไม่ได้หรอออมเล็ต
น้องเหมือนกันอะ
อ่ะลอง เย้ทำไงลองให้
มาบอกว่า
เอ๊ะดูจมูกดิ ดูจมูกดิ โอเคออมเล็ตเอาอะไรคะ
เอามาสมมติหนูเป็นพี่เวทนะแล้วไม่ใช่หนูเป็นหนูแล้วผมแล้วหนูอยากได้อันนี้แล้วผมเอาว่า ไม่เอาหนูจะได้โอเค
อ่ะลองทำดิลองทำดิสมมุติ
ขออันนี้ได้ไหมมาม่า
ไม่ได้ค่ะลองให้ก่อน
น่ารักจังเลยอ่ะดู เหมือนอะไร
เหมือนอะไรหมู
เหมือน
เหมือนหมูเลย
เหมือน
เหมือนหมูเลยหมูบิน
เหมือนหมูกำลังร้องอ่ะเหมือนหมู
เดี๋ยวว่าอันนี้
โอเคทุกคนเลือกได้หรือยังคะทุกคน
10 บาท
อ่ะแม่อูให้เวลานะคะ
หนูเอา10 บาทได้ไหม
5 วินาทีให้เลือกสิ่งที่ตัวเองอยากได้
หนูเอา10 บาทได้ไหม10 บาท
เริ่ม 1 2 3
เอาทางนั้น
4 5หมดเวลาค่ะ อย่างเดียวสิลูกอย่างเดียวค่ะ เอาอย่างเดียวค่ะคุณ อย่างเดียวเท่านั้น เอาคิดไม่ออกว่าจะเอาอะไรเอา เฌอเบ็ทเฮ้ยเฌอเบ็ทแกะของเขาหรือเปล่าเลยไปดูหน่อย
อ้าว
แกะ
เอาเลดขอดูหน่อยเอาเลดดูหน่อยว่าเฌอเบ็ทแกะหรือเปล่า
เอียงขนาดนี้
ลองดูข้างในไม่ออมเล็ตดูข้างใน
ไม่แกะได้ไงคะ
มีไหม แกะหรือเปล่าไม่
ไม่ได้แกะแต่มัน
ขอยกแผงดิ
เอียง
ขอดูยกแผงเอียงไม่เป็นไรออมเล็ตแต่ถ้าแกะแล้วอ่ะมันไม่ได้ แกะไหม ไม่ได้แกะโอเคไปจบเฌอเบ็ทได้ยังคะ
ไม่แกะ
10 บาทสองอันเลย
อะไรเอาแค่อย่างเดียวลูก ออมเล็ตอย่าให้น้องเห็นนะว่าออมเล็ตเอาอะไรลูก
หมาจะเหมือนกันเนี่ย
ชอบเลียนแบบอ่ะ
พี่ยังแบบ
นั้นหมดเวลาไม่ให้แล้วไปจ่ายตังค์ดีกว่า ไปจ่ายตังค์กันเนาะเฌอเบ็ทไม่ได้เนาะออมเล็ตเนาะไป
ไม่ได้
เนี่ยทุกคนเดี๋ยวนะออมเล็ตเฌอเบ็ทก็จะร้องไห้ อุ้ยขอโทษอย่างนี้เลย น่ารักไหมแบบนี้น่ารักไหมน่ารักไหม
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ตอบแม่อูก่อนค่ะว่าน่ารักไหม
ขอโทษค่ะ
เสียงดังได้ไหมในที่สาธารณะ
ขอโทษค่ะ
ได้ไหมตอบ
ไม่ได้
แล้วจะทำอีกไหมคะ แต่แม่อูจะจัดการเฌอเบ็ทนะตอบแม่อูให้ดี
มา
เสียงดังได้ไหมออมเล็ต
ไม่ได้ค่ะ
แล้วน้องเสียง
เพราะว่ามันรบกวนคนอื่นคนอื่นกำลังแบบซื้อของทำงานอยู่
โอเคเฌอเบ็ททำยังไงคะเฌอเบ็ทอย่าเดินไปค่ะ ไม่ค่ะแม่อูไม่ได้ทำอะไร
โอ๊ยเอาอีกแล้ว
พี่ออมเล็ตเจ็บนะทำกับพี่อย่างนี้ได้ไง
ตอนนั้นก็ถีบพี่
ไม่น่ารักเลย ขอโทษเดี๋ยวนี้ไปขอโทษพี่ออมเล็ตเดี๋ยวนี้ไป
ขอโทษ
ใกล้ๆค่ะไปค่ะ คนแบบนี้นะคะจะไม่มีใครรักนะ
ไม่เอานะ
เฌอเบ็ทต้องตามหาพี่ค่ะ ตามหาเดี๋ยวนี้ค่ะ ออมเล็ตคะ มาให้น้องขอโทษเดี๋ยวนี้ค่ะ ขอโทษพี่เดี๋ยวนี้ หนึ่ง ขอโทษพี่เดี๋ยวนี้
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์กดแชร์ค่ะให้ชาว SHERBET FUNNY ค่ะบ๊ายบาย
แล้วขอโทษ FC ด้วยที่ทำไม่ดีกับพี่ออมเล็ตเมื่อกี้
ขอโทษค่ะ
จุ๊บด้วย เฌอเบ็ทจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วโอเคไหม
โอเคหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกนะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย